สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราเช่นเคยนะคะ ในรายการข่าวไร้สาระ
มาก
สนับสนุนโดยครีมหน้าขาวแบบเกาหลีตาจูออน ใช้ได้ใช้ดีใช้หลายทีมะเร็งถามหาโรงศพตาดาวประดับหลับสบายไม่อยากตื่นจนคนอื่นนั้นอยากหลับตาม ประกันชีวิตจากลูกให้แม่แพ็กเกจวันเฉลิมโอเคป่ะ
ๆโอเค
ถึงแม่จะทำตัวแย่แต่ยังไงก็แม่แกนะครีมหน้าผิวขาวตาเป็ดโต ข้ามหินปูนกันก่อนแล้วหนังกำพร้าจะเหลืออะไร ยาฆ่าหญ้าตาไดอีเกียวยาฆ่าหญ้าได้ครั้งเดียวนอกนั้นต้นไม้จะเหี่ยวตายหมดแรง พักโฆษณาสักครู่นะคะ แล้วติดตามมาชมพวกเราในคำทำนายของหมอบกสะบัดหักไม้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ในรายการข่าวไร้สาระในช่วงพิเศษนะคะ เริ่มต้นเราก็จะเข้าสู่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ เราก็จะมีหมอดูชื่อดังนะคะ ท่านชื่อหมอบกสะบัดหักไม้ค่ะเป็นหมอดูที่แม่นที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
และในเวลานี้เองท่านก็ได้ฝากคำแนะนำหรือคำทำนายของท่านนะคะ มากับทีมงานของพวกเรานะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะ หรือแฟนละครเออไม่ใช่สิคะต้องแฟนข่าวของเราสิ
แฟนในการดูดวง
ใช่แล้วค่ะ ก็ให้เตรียมเอากระดาษนะคะ ขึ้นมาโจทย์ได้เลยนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันที่มีเอกลักษณะที่ร้อนแรงเป็นดวงอาทิตย์สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ
ใช่
เวลาออกจากบ้านก็ต้องเตรียมร่มด้วยนะคะเพราะไม่งั้นคุณจะผิวดำ
แล้วก็ครีมกันแดดด้วย
แล้วจะทำให้อุณหภูมิร่างกายของคุณนะคะ ร้อนแรง แล้วคุณก็จะอาจจะเป็นไข้ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหมอโบก็เลยฝากกับพวกเราว่า วันอาทิตย์ควรจะกางร่มออกจากบ้านนะคะ
แล้วก็พกครีมกันแดดด้วย ไม่งั้นจะดำ
สำหรับวันนี้ขอพวกเราจบข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์พลุแตกครับและวันนี้นะฮะก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเจาะข่าวลึกช่วงนี้สนับสนุนโดยพลึกเรียลเอสเตทความสำราญเริ่มที่บ้านความรำคาญเริ่มที่เมียนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์พลุแตกครับนี่คือช่วงข่าวไม่อยู่กับร่องกับรอยนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยครีมหน้าขาวแบบเกาหลีตราจูออนใช้ได้ใช้ดีใช้หลายทีมะเร็งถามหาครับ เอาละครับวัน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์ผู้แตกนะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงการพูดคุยกันนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยโลงศพตาดาวประดับหลับสบายไม่อยากตื่นจนคนอื่นนั้นอยากหลับตามนะครับ เอาละครับต้องขอขอบพระคุณครับผู้สนับสนุนรายการตอนนี้มีมาหลายรายมากนะครับแป้งจากฝรั่งเศสครับดินสอพองมองดูซีเออร์นะครับสวยนะถ้าเทียบกับลิงนะครับและขอบคุณแป้งจากประเทศปังย่าครับแลตามองปะหน้าไม่น่ามองเมียงแป้งชั้นดีทำให้ผิวดูเนียนเนียนยิ่งกว่าผีมาหลอกอีกนะครับ วันนี้เรามีแขกพบกันอีกครั้งกับช่วงตั้งโจทย์ถามประเทศไทยนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยประกันชีวิตจากลูกให้แม่แพ็กเกจวันเฉลิมโอเคป่ะ ถึงแม่จะทำตัวแย่แต่ยังไงก็แม่แกนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยครีมลอกผิวขาวตราเป็ดโตคราบหินปูนยังกร่อนแล้วหนังกำพร้าจะเหลืออะไรขาวยันตาดำ นะฮะที่ใช้ไปตาดำก็ขาวแล้วฮะ
ใช่ใช่ก็ดีฮะดีฮะ
ขาวมากนะครับช่วงข่าว ไร้สาระประจำวันนี้นะครับสนับสนุนโดยยาฆ่าหญ้าตาไดอีเกียวฆ่าหญ้าได้ครั้งเดียวนอกนั้นต้นไม้จะเหี่ยวและตายหมดเองนะครับผมก็ดีนะฮะก็ดีมากเลยขอบคุณมากเลยนะฮะ เอาละครับวันนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับเดิมครับช่วงนี้ครับสนับสนุนโดยสายการบินมรสุมแอร์ไลน์ถึงเครื่องจะส่ายแต่คุณจะไม่ตายเพียงลำพัง
You will never die alone
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงครับเนี่ย
ผมรู้ผมเคยนั่งประจำครับผม
ครับผมคุณจะไม่ตายเพียงลำพังอย่างแน่นอนนะครับเอา